สวัสดีครับ นี่คือห้องสืบสวนลึกลับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา เช้าวันหนึ่ง เธอได้ขึ้นรถเมล์ตามปกติ แต่เธอนั้นไม่ได้กลับลงมาอีกเลย หญิงสาววัย ยี่สิบสี่ ปีจากมาเลเซีย ถูกฆาตกรรมอย่างทารุณในตอนกลางวันแสกๆ ในปีคศ สองพัน ณ กรุงกัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซีย ได้เกิดอาชญากรรมที่ร้ายแรงเกิดขึ้น ฆาตกรได้ล่วงละเมิดทางเพศหญิงสาวบนรถเมล์ต่อหน้าผู้คน คดีฆาตกรรมนี้ได้สร้างความฮือฮาอย่างมากในประเทศมาเลเซีย ทำไมฆาตกรคนนี้ถึงได้กล้าขนาดนี้ล่ะ ประเทศมาเลเซีย ตั้งอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมืองหลวงคือกัวลาลัมเปอร์ เรื่องราวที่จะเล่าให้ฟังในวันนี้ คือเรื่องของนัวซูไซลี่มักทา เกิดขึ้นในกรุงกัวลาลัมเปอร์ วันที่ เก้า เดือนมิถุนายน ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ซูไซได้เกิดขึ้นในครอบครัวธรรมดาครอบครัวหนึ่งที่เขตแคลงกา เมืองปารีส ประเทศมาเลเซีย เพราะเธอเป็นลูกสาวคนเดียวของครอบครัว ดังนั้น พ่อแม่จึงรักเธอมาก ในวัยเด็ก ซูไซนั้นหน้าตาสวยมาก เธอมีนิสัยชอบแข่งขันเพื่อเป็นที่หนึ่ง เธอใฝ่ฝันมาตลอดว่า อยากไปเรียนต่อต่างประเทศ เพื่อที่จะได้รับการศึกษาที่ดีขึ้น ซึ่งอาจจะสามารถเปลี่ยนชะตากรรมความยากจนของครอบครัวเธอได้ แต่ถ้าไปเรียนต่อต่างประเทศจำเป็นต้องใช้เงินจำนวนมาก ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับครอบครัวของซูไซ ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม พ่อแม่ที่รักลูกสาวคนนี้ จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ความฝันของลูกสาวที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศนั้นเป็นจริง ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด พ่อของเธอได้กู้เงิน สามหมื่น ริงกิต เขาส่งซูไซไปเรียนที่มหาวิทยาลัยเดอมงฟอร์ ประเทศอังกฤษได้สำเร็จ เธอได้เรียนสาขาวิศวะคอม ซูไซได้สำเร็จการศึกษาในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เธอได้ตัดสินใจกลับไปกัวลาลัมเปอร์เพื่อหางานทำ หลังจากที่ได้เลือกบริษัทและสัมภาษณ์ได้สามเดือน ท้ายที่สุด เธอก็ได้ทำงานในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ซึ่งนับว่าเป็นงานที่ดีงานหนึ่งเลยทีเดียว ดังนั้น ซูไซจึงได้ลงหลักปักฐานที่กัวลาลัมเปอร์ หลังจากนั้น เธอก็ได้คบหากับผู้ชายคนหนึ่งชื่อ รูดี้ซาลิน ทุกอย่างกำลังไปในทางที่ดีขึ้น แต่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้น ซึ่งจะทำให้ทุกอย่างหายไปตลอดกาล วันที่ เจ็ด เดือนตุลาคม ปีคศสองพัน ซูไซในวัย ยี่สิบสี่ ปี ตอนเช้าตรู่ เธอได้ขึ้นรถเมล์คันหนึ่ง เลขป้ายทะเบียน ดับเบิลยู ดี อี สี่สองห้าหก สถานีปลายทางที่เธอจะลงคือสถานีพอร์ตแกง เพราะว่าเธอได้นัดพบกับแฟนของเธอที่นั่น สิ่งที่ซูไซไม่รู้ก็คือ รถเมล์คันนี้กำลังจะพาเธอไปสู่เส้นทางแห่งความตาย เมื่อรถเมล์ได้ออกเดินทางจากสถานี ผู้โดยสารบนรถเมล์ก็ค่อยๆลงจากรถ จนเหลือผู้โดยสารเพียงคนเดียวในรถก็คือซูไซ ซึ่งเธอได้อยู่เพียงลำพังกับคนขับรถ ซูไซคิดไม่ถึงว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เดิมทีสถานีต่อไปคือสถานีพอร์ตแคง แต่พอรถเมล์แล่นไปเรื่อยๆ ซูไซก็พบว่าเส้นทางการเดินรถของรถเมล์นั้นไม่เหมือนเส้นทางปกติที่เธอเคยนั่ง ตอนที่เธอพบความผิดปกติ เธอจึงขอให้คนขับหยุดรถ ตอนที่รถเมล์ได้หยุดรถแถวบริเวณกลางบูกิตติงกิ ซูไซรีบวิ่งไปที่ประตูรถเมล์ แต่ประตูรถเมล์ถูกล็อก ทันใดนั้น สีหน้าของคนขับก็ได้เปลี่ยนเป็นสีหน้าที่เหี้ยมโหด มันได้เดินไปหาซูไซที่ตื่นตระหนกด้วยท่าทางที่ยิ้มระรื่น ถึงแม้ว่าซูไซจะพยายามร้องขอความช่วยเหลือและต่อต้านเพียงใด แต่เพราะว่าหน้าต่างของรถเมล์ปิดแน่น จึงไม่มีใครได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือของเธอเลย รวมถึงที่เธอโดนคนขับต่อยและเตะ จึงไม่มีทางเลยที่ผู้หญิงบอบบางอย่างเธอจะหนีรอดไปได้ สุดท้าย ซูไซก็ได้ถูกคนขับล่วงละเมิดทางเพศ และจากนั้น คนขับก็กดหัวของเธอที่ผมยุ่งเหยิงไปที่กระจกรถ ในเวลานั้น ซูไซได้ทุบกระจกรถอย่างบ้าคลั่ง และพยายามขอความช่วยเหลือจากผู้คนข้างนอก ขณะนั้น บังเอิญมีนักเรียนคนหนึ่งชื่อเดวอน ซึ่งกำลังขี่จักรยานผ่านมาทางนี้พอดี เดิมทีเขาเห็นว่ามีรถเมล์จอดตรงนี้ก็รู้สึกประหลาดใจมาก ดังนั้นเขาอยากที่จะเดินเข้าไปดูใกล้ๆ แต่ในช่วงนั้น รถเมล์ของประเทศมาเลเซียส่วนใหญ่จะติดฟิล์มสีทึบ หากมองจากข้างนอกรถ จะมองไม่ค่อยเห็นข้างในรถ เดวอนจึงเห็นเพียงแค่ผู้หญิงกึ่งเปลือยกำลังเคาะหน้าต่างรถเมล์ เดวอนอยากจะเข้าไปดูใกล้ๆเพื่อดูให้ชัดขึ้น แต่ในขณะนั้น คนขับก็ได้เห็นเขา คนขับรถจึงจ้องไปที่เดวอนอย่างโหดเหี้ยม และโบกมือไล่ให้เดวอนออกไป พอมันรู้ว่าถูกคนอื่นเห็นเข้าแล้ว มันจึงรีบขับรถเมล์ออกจากสถานที่แห่งนี้ เดวอนเป็นห่วงความปลอดภัยของผู้หญิงในรถคันนั้น แต่มีแค่เขาคนเดียวก็เลยไม่กล้าตามไป ในขณะนั้นเอง ก็มีผู้ชายคนหนึ่งที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาทางนี้พอดี และเดวอนก็ได้บอกสิ่งที่เขาเห็นแก่ผู้ชายคนนั้น ทั้งสองคนจึงตัดสินใจตามรถเมล์ไป ไม่นานก็มีอีกสองคนผ่านมาทางนี้ และหลังจากนั้น พวกเขาทั้งสี่คนจึงร่วมมือกันไล่ตามรถเมล์ไปด้วยกัน เมื่อคนขับรถเมล์พบว่ามีคนกำลังไล่ตามเขาอยู่ ทันใดนั้น เขาได้หยุดรถและลงมา ตะโกนว่าพวกคนที่ไล่ตามหลังเขามา และเขาก็รีบขับรถเมล์ออกไปอย่างรวดเร็ว รถเมล์ได้เลี้ยวไปที่ถนนหลังสวนฉี่หลง และไม่นาน รถเมล์ก็ได้หายวับไป ช่วงเช้าตอนเวลา เก้าโมงสิบห้านาที รถเมล์ได้จอดที่หน้างานก่อสร้างของกลางบูกิตติงกิ ในสถานที่แห่งนี้ คนขับก็เริ่มมีพฤติกรรมที่รุนแรงขึ้น คนงานก่อสร้างหลายคนได้มองเห็นคนขับรถ พวกเขาก็ยังเห็นคนขับโยนเสื้อผ้าผู้หญิงออกจากรถด้วย แต่ก็ไม่มีใครคิดว่า คนขับกำลังก่ออาชญากรรม และยังไม่ชัดเจนว่าเหยื่ออย่างซูไซกำลังนอนอยู่บนรถเมล์ในเวลานี้ แล้วรถเมล์ก็ได้ขับออกไปท่ามกลางสายตาของคนงานก่อสร้างหลายคน ท้ายที่สุด ศพของซูไซก็ถูกคนขับนำไปทิ้งไว้ในสถานที่ที่ลับตาคนที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนี้ หลังจากที่คนขับก่ออาชญากรรมแล้ว เขาก็ไม่ได้หนีไปไหน เขากลับขับรถไปที่สถานีเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น และบอกกับทางบริษัทว่ารถเขาเสียระหว่างทาง ซึ่งมันไม่ง่ายเลยที่จะขับกลับมา หลังจากนั้นสองวัน คนขับก็ได้ขอลาหยุดโดยอ้างว่า ภรรยาของเขาจะคลอดลูก ในคดีนี้ มีพยานหลายคนเห็นพฤติกรรมผิดปกติของคนขับ เพราะว่ารถเมล์คันนี้ออกนอกเส้นทางการเดินรถ แต่ทุกคนก็ไม่มีใครเห็นขั้นตอนการก่ออาชญากรรม และพยานเหล่านี้ก็ได้บอกสถานการณ์ต่างๆที่พวกเขาได้เห็นให้กับตำรวจกัวลาลัมเปอร์ฟัง หลังจากที่ตำรวจได้รับรายงานการแจ้งความแล้ว ก็ได้มีการสอบสวนอย่างง่ายๆในสถานที่ที่น่าสงสัยที่รถเมล์ได้จอด แต่ก็ไม่พบอะไร จนถึงบ่ายสามโมงของวันนั้น มีพลเมืองคนหนึ่งพบศพหญิงสาวรายหนึ่งในพื้นที่ห่างไกล ใกล้กลางบูกิตติงกิ ตำรวจได้มาถึงในที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็ว แต่เนื่องจากเสื้อผ้าและของติดตัวของเหยื่อหายไป ดังนั้นทางตำรวจจึงไม่ทราบตัวตนของเหยื่อรายนี้ หลังตรวจชันสูตร โรงพยาบาลระบุสาเหตุการเสียชีวิตคือขาดอากาศหายใจ บนร่างกายของศพ พบบาดแผลเล็กน้อยจำนวน สี่สิบสี่ รอย แต่อาจเพราะว่าศพคล้ำขึ้นหลังจากที่โดนแสงแดด ในตอนแรกทางตำรวจคิดว่าศพรายนี้เป็นคนอินโดนีเซีย อูไซนั้นเป็นคนมาเลเซียแท้ๆ เนื่องจากเป็นคดีอาชญากรรมที่ร้ายแรง คดีนี้จึงถูกนักข่าวรายงานอย่างแพร่หลายในประเทศมาเลเซีย และได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นอย่างมาก ในอีกด้านหนึ่ง ครอบครัวและแฟนหนุ่มของซูไซติดต่อเธอไม่ได้เลยตั้งแต่ตอนเช้า ดังนั้นพวกเขาจึงเลือกที่จะไปแจ้งความ หลังจากนั้นตำรวจก็ได้แจ้งให้พวกเขาไปโรงพยาบาลเพื่อยืนยันระบุตัวตนศพ ท้ายที่สุด พวกเขายืนยันว่าเหยื่อรายนี้ก็คือซูไซ หลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นสามวัน ตำรวจกัวลาลัมเปอร์ได้ไปสอบสวนพยานหลายคน และในที่สุดก็ระบุตัวผู้ต้องสงสัยได้ เขาคือคนขับรถเมล์วัย สามสิบสอง ปี ชื่อว่าฮานาฟีมัตฮัสซัน แล้วตำรวจก็ได้เข้าจับกุมฮานาฟี และได้ตรวจพบโทรศัพท์มือถือของผู้ตายที่ตัวเขา ตอนที่ฮานาฟีถูกจับกุม เขาดูเหมือนจะไม่กังวลอะไรเลย แต่เขากลับยังมีรอยยิ้มบนใบหน้า สำหรับตำรวจที่ตั้งข้อหากับเขานั้น เขากลับปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา และยืนยันว่าตัวเขาไม่ใช่ฆาตกร คนขับบอกว่า ในระหว่างทางซูไซลงจากรถอย่างเร่งรีบ หลังจากนั้นเธอไปไหนก็ไม่รู้ ยังไงฉันก็ไม่ได้เป็นคนทำ แน่นอนว่าตำรวจกัวลาลัมเปอร์ไม่เชื่อในคำพูดของเขา และตำรวจก็ได้ไปตรวจเส้นทางเดินรถของรถเมล์ และได้พบกระเป๋าถือ กุญแจ สมุดบัญชีธนาคาร และสิ่งของอื่นๆที่เป็นของซูไซ ตำรวจยังตรวจพบเครื่องประดับที่เป็นของซูไซในบ้านของฮานาฟี ฮานาฟีจึงไม่สามารถอธิบายเหตุผลเหล่านี้ได้ ที่สำคัญ หมอนิติเวชตรวจพบน้ำอสุจิในร่างกายของซูไซ ผลตรวจยืนยันว่าเป็นน้ำอสุจิของฮานาฟี ภายใต้หลักฐานที่หนักแน่น แต่ฮานาฟียังคงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา เขาถึงกับบอกว่า ซูไซสมยอมเขาเอง ไม่ใช่เขาก่ออาชญากรรม ต่อมา ตำรวจได้นำตัวฮานาฟีขึ้นฟ้องศาลในข้อหาล่วงละเมิดทางเพศและฆาตกรรม ถึงแม้ว่าชาวมาเลเซียและตำรวจต่างรู้ดีว่าฮานาฟีเป็นฆาตกร แต่เนื่องจากไม่มีพยานหลักฐานว่าฮานาฟีเป็นคนก่ออาชญากรรม ดังนั้นการพิจารณาคดีจึงค่อนข้างยาก ในวันที่ สิบสอง เดือนมีนาคม ปีคศสองพันหนึ่ง คดีฮานาฟีเริ่มฟ้องในศาลชาอาราม ถึงแม้ว่าจะไม่มีหลักฐานโดยตรงในการพิจารณาคดีก็ตาม แต่ตำรวจเชื่อว่าหลักฐานทั้ง สิบเอ็ด อย่างก็เพียงพอแล้ว ที่จะทำให้ฮานาฟีโดนประหารชีวิต มีการเรียกพยานรวมทั้งสิ้น ห้าสิบห้า คน และการให้ปากคำของพยานเหล่านี้ รวมทั้งกับเบาะแสที่ตำรวจตรวจพบทั้งหมด ทำให้เป็นการสืบพยานที่สมบูรณ์ครบถ้วน ตัวอย่างเช่น รอยบาดแผลเล็กน้อย สี่สิบสี่ รอยบนร่างกายของซูไซ สามารถเห็นได้ชัดว่าไม่ใช่ซูไซสมยอมตามที่ฮานาฟีพูด ในวันนั้นเส้นทางการเดินรถเมล์คันนั้นไม่ปกติ พนักงานของบริษัทหลายคนได้เป็นพยาน ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุการณ์ ฮานาฟีเป็นคนขับรถป้ายทะเบียนเลขที่ ดับเบิลยู ดี อี สี่สองห้าหก หัวหน้าของบริษัทรถเมล์ก็ยืนยันอีกเช่นกัน ก่อนเกิดเหตุ ซูไซได้ขึ้นรถเมล์ป้ายทะเบียนเลขที่ ดับเบิลยู ดี อี สี่สองห้าหก คันนั้น และเธอก็ยังมีตั๋วรถเมล์อยู่ ศาลชาอาลาม ได้พิจารณาคดี หกสิบสอง วัน และได้ตัดสินการพิจารณาคดีแล้ว ฮานาฟีถูกตัดสินลงโทษในคดีล่วงละเมิดทางเพศและคดีฆาตกรรม ฮานาฟีถูกตัดสินจำคุก ยี่สิบ ปี และเฆี่ยน สิบสอง ครั้ง ในข้อหาล่วงละเมิดทางเพศ ซึ่งนับว่าเป็นโทษสูงสุดของคดีอาชญากรรมประเภทนี้ และถูกตัดสินประหารชีวิตโดยการแขวนคอในคดีฆาตกรรม ฮานาฟีไม่พอใจกับคำตัดสิน เขาจึงยกมือยื่นอุทธรณ์คำพิพากษา วันที่ สอง เดือนธันวาคม ปีคศสองพันหก คือโอกาสสุดท้ายของฮานาฟีในการยื่นอุทธรณ์ ซึ่งก็ได้ถูกปฏิเสธโดยศาลรัฐบาลกลาง ช่วงเช้าวันที่ สิบเก้า เดือนธันวาคม ปีคศสองพันแปด เป็นช่วงเวลาสุดท้ายในชีวิตของฮานาฟี เขาได้เดินไปที่ลานประหารในเรือนจำ แล้วได้จบชีวิตที่เลวร้ายของเขาลง พ่อแม่ของซูไซต้องใช้ชีวิตอย่างทุกข์ทนทรมานหลังจากที่ลูกสาวเสียชีวิต พวกเขาได้เก็บห้องนอนของลูกสาวไว้เหมือนเดิมทุกอย่าง แล้วยังเพิ่มตู้กระจกเพื่อเก็บของของลูกสาว เพื่อที่จะได้รำลึกถึงลูกสาวตลอดไป พ่อแม่ของซูไซบอกว่า ในใจของพวกเราไม่มีทางให้อภัยฆาตกรคนนั้นเด็ดขาด เพราะมันเลวยิ่งกว่าสัตว์ มันได้ฆ่าลูกสาวของพวกเรา และนำร่างของลูกสาวเราไปโยนทิ้ง แถมบนร่างของลูกสาวไม่มีเสื้อผ้าแม้แต่ชิ้นเดียว ถึงแม้ว่าในที่สุด ฆาตกรจะได้รับการลงโทษแล้ว แต่หลายคนก็ยังคิดไม่ออกว่า ฮานาฟีที่เป็นคนขับรถเมล์คนนั้น ทำไมเขาถึงกล้าก่ออาชญากรรมในตอนกลางวันแสกๆ และทำไมยังกล้าก่ออาชญากรรมบนรถเมล์ ฮานาฟีเกิดในรัฐกันตันประเทศมาเลเซียในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ในวัยเด็ก เขาเป็นเด็กที่ซนมาก พอเขาเติบโตขึ้น เขาได้กลายเป็นคนที่ไร้กฎหมาย จนถึงตอนเกิดเหตุ ฮานาฟีในวัย สามสิบสี่ ปี เขาได้แต่งงานมาแล้ว สี่ ครั้ง ก่อนหน้านี้เขาเคยติดคุกมาแล้วหลายครั้ง ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ฮานาฟีในวัย ยี่สิบสอง ปี ได้ถูกประกาศจับในข้อหาล่วงละเมิดทางเพศ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ฮานาฟีในวัย ยี่สิบแปด ปีถูกจับอีกครั้งในข้อหาหลอกลวง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ในวัย สามสิบสอง ปีเขาถูกจำคุกในข้อหาชิงทรัพย์ เขาได้ใช้ชีวิตในคุกมาตลอดหลายปี แต่ฮานาฟีนั้นกลับไม่ได้คิดที่จะกลับตัวกลับใจเลย หลังจากที่เขาได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำแล้ว เขาก็ยังคงไปตามทางของตัวเอง และก็ยังคงก่ออาชญากรรมต่อไปเรื่อยๆ ตามข้อมูลที่อดีตภรรยาของเขาให้มานั้น ฮานาฟีเป็นคนที่ชอบใช้ความรุนแรง อดีตภรรยาทั้งสามคนเคยถูกเขาทุบตีมาแล้ว ดังนั้น พวกเธอเลยเลือกที่จะหย่า และชีวิตคู่กับภรรยาคนที่สี่นั้นก็ไม่ได้มีความสุข ในปีคศสองพัน สิ้นเดือนกันยายน ฮานาฟีได้สมัครงานคนขับรถเมล์ที่บริษัทรถเมล์ ถึงแม้ว่าเขาจะเคยติดคุกมาแล้วหลายครั้ง แต่ในตอนที่เขาสัมภาษณ์งานเขาได้โกหก บริษัทรถเมล์ก็ไม่ได้ตรวจสอบประวัติอาชญากรรมของเขา จึงรับเขาเข้ามาทำงานโดยที่ไม่คาดคิด ฮานาฟีนั้นได้ก่ออาชญากรรมร้ายแรงบนรถเมล์ในวันที่สิบของการทำงาน และมีเรื่องบังเอิญคือวันที่เจ็ดตุลาคมที่เป็นวันที่ฮานาฟีก่ออาชญากรรม ภรรยาคนที่สี่ของเขาได้ให้กำเนิดลูกชายที่โรงพยาบาลพอดี แต่เนื่องจากคลอดก่อนกำหนด ลูกชายของเขาเข้าตู้อบได้สี่วันก็เสียชีวิต ชาวมาเลเซียหลายคนคิดว่า นี่เป็นกรรมตามสนองของฮานาฟี เพราะว่าคดีนี้เกิดขึ้นบนรถโดยสารสาธารณะ ที่ให้โดยสารคนหลายพันคนทุกวัน ซึ่งเกี่ยวข้องกับประชาชนทุกคน และนับว่าเป็นคดีอาชญากรรมที่ร้ายแรงมาก ดังนั้นจึงมีอิทธิพลมากต่อสังคม แค่นั่งรถเมล์ยังอันตรายมากขนาดนี้ และใครจะกล้าออกจากบ้านล่ะ ชาวมาเลเซียคิดว่า สาเหตุของคดีฮานาฟีไม่ใช่แค่การก่ออาชญากรรมฝ่ายเดียว นอกจากนี้ยังมีความอันตรายด้านความปลอดภัยในการโดยสารรถสาธารณะ ทั้งนี้ทำให้เกิดข้อขัดแย้งอย่างมากมาย ข้อขัดแย้งหลักๆมีสองข้อ ข้อที่หนึ่ง การติดฟิล์มดำและป้ายโฆษณาต่างๆบนกระจกรถเมล์ ทำให้คนที่อยู่ข้างนอกมองไม่เห็นข้างในรถ ถึงแม้ว่ารถเมล์จะจอดในที่สาธารณะ แต่ภายในกลับเป็นพื้นที่ลับตาคน จึงเป็นการเพิ่มโอกาสให้คนร้ายสามารถก่ออาชญากรรมมากขึ้น ข้อที่สอง ถ้าในรถเมล์ได้เพิ่มพนักงานอีกคนหนึ่ง เป็นไปได้หรือไม่ที่จะลดการก่ออาชญากรรมลง นอกจากนี้ บริษัทรถเมล์ก็ควรรับผิดชอบด้วย เนื่องจากตอนจ้างพนักงานไม่ได้ตรวจสอบประวัติอาชญากรรมอย่างเคร่งครัด แค่ดูใบรับรองแพทย์ก็ให้เข้าทำงานได้เลย สำหรับคนที่เคยติดคุก สังคมก็ไม่ควรเลือกปฏิบัติกับพวกเขา แต่นายจ้างทุกคนควรทำความเข้าใจเกี่ยวกับลูกจ้าง สำหรับคนที่เคยติดคุกหรือมีความเสี่ยงที่จะเกิดอาชญากรรม ควรให้ความสำคัญกับพวกเขา มีตำแหน่งพิเศษบางตำแหน่งที่ต้องห้ามรับคนที่เคยมีประวัติอาชญากรรม วิธีนี้เท่านั้นที่จะสามารถลดและควบคุมความเสี่ยงได้ นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมของมาเลเซียในขณะนั้น ก็ได้ให้ความสนใจในเรื่องนี้เป็นอย่างมาก และพิจารณาห้ามติดโฆษณาและฟิล์มสีต่างๆบนกระจกรถโดยสาร ควรให้กระจกรถโดยสารโปร่งใส และในรถโดยสารควรเพิ่มพนักงานตรวจตั๋วหนึ่งคน แม้ว่าการเยียวยาเหล่านี้ จะไม่ทำให้ซูไซฟื้นกลับมาได้ แต่อย่างน้อยก็สามารถลดโอกาสการก่ออาชญากรรมบนรถโดยสารสาธารณะได้ และทำให้ประชาชนไม่ต้องกลัวการนั่งรถเมล์อีกต่อไป เรื่องทั้งหมดก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ คุณรู้สึกอย่างไรบ้างครับสำหรับเรื่องนี้คุณมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้าง สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ หากว่าคุณชอบในคลิป video ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ หากว่ามีตรงไหนที่บกพร่อง ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาได้เลยนะครับ ทางเราจะพยายามแก้ไขให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณครับ